คุณผู้ชมทุกท่าน พบกับ แฟชั่นโชว์จากทีมดีเจ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ฮิตทั่วไทย ดังไกลทั่วโลก ดีเจดอง วันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็น ดีเจกัน วันอาทิตย์ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสอง ดีเจตั้มวันเสาร์อาทิตย์บ่ายสองถึงห้าโมงเย็น ดีเจ วันเสาร์อาทิตย์สองทุ่มถึงเที่ยงคืน ดีเจโจ้วรพล วันจันทร์ถึงศุกร์ตีสองถึงตีห้า ดีเจจ๋าวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม ดีเจโจ้ซังโก้วันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม
ดีเจออโต้วันเสาร์อาทิตย์หกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า ดีเจไกรสอนวันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้า ดีเจจิระ standby ให้หลายช่วงเวลา ดีเจออยวันจันทร์ถึงวันศุกร์แปดโมงเช้าถึงเที่ยงตรง ดีเจชัดชัดวันจันทร์ถึงวันศุกร์สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ดีเจแบงค์วันเสาร์วันอาทิตย์ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ดีเจบุ๊กวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ห้าทุ่มถึงตีสอง ขอเสียงปรบมือให้กับดีเจเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยหน่อย
และขอเสียงปรบมือให้กับดีไซเนอร์ของเรานะครับ เอกณัฐพงษ์แบรนด์ แล้วก็ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะครับพี่ช้างเดชาธรสุวินิจิตขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับดีไซเนอร์ของเรานะครับจากเอกณัฐภพแบรนด์นะครับ โอเคครับตอนนี้ขอถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงเดี๋ยวค่อยให้นะเดี๋ยวมีร้องเพลงเดี๋ยวค่อยให้ตอนร้องเพลงอีกได้นะเดี๋ยวไปให้ตอนร้องเพลงนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่ะมาฮะ ได้ไหมพี่ถ้าเกิดผมหลุดเฟรมที่บอกนะเพราะว่าอยู่ขอบสุดตอนนี้
เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางคลื่นของเรานี้นะครับมีการเดินแบบบนเวทีวันนี้นะฮะ โดยเสื้อผ้าของพี่เอกณัฐภพแบรนด์นะครับวันนี้เรียกว่า
คุณไกรสอนฮะจะบอกว่าทักขึ้นไม่ได้ฮะ พวกเราฮะถอยหลังให้พี่ช้างเดินก่อนฮะทุกคนฮะ
อ่า
เออ
พี่ช้างขอหนึ่งหนึ่งแมตช์ครับ
นี่เห็นไหม
ขอซาวหน่อยฮะขอซาวหน่อย
ขอดนตรีมาฮะเออ พี่ช้างเดชาธรผู้บริหารช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ เออ เดี๋ยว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  ไปโอ้โห คนบ้าอะไรล่ะหล่อด้วยตลกด้วยเนี่ยผมไม่มีทางหากินแล้วถ้าเกิดพี่ช้างตลกเนี่ย
โอเคนะครับหลังจากเดินแบบแล้วนี่นะเดี๋ยวเราจะมี ความมันส่งท้ายปีให้ด้วยนะครับสักครู่หนึ่งจะได้พบกับดีเจโชว์วันนี้ครับ
เป็นมินิคอนเสิร์ตที่บอกว่าพวกเราตั้งใจมากๆอ่า
โอเคตอนนี้ขอบคุณทุกคนให้ไปเตรียมพร้อมร้องเพลงก่อนนะ
ครับผม
เอามาอะไรก่อน
อ่า
นะ
ได้เลยฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะร้องเพลงนะให้ตอนร้องเพลงกันได้นะ
อ่า
เออ
เดี๋ยวให้ตอนร้องเพลงก็ได้พอเราเราผิดเนื้อเราจะได้โทษว่าคุณให้อะไรอยู่
อ่า ครับเอาในช่วงนี้ขอบคุณพี่ๆดีเจทุกคนเลยนะครับผม
ครับ ก็แบบว่าเล็กๆน้อยๆส่งท้ายปีกันนะฮะวันนี้ก็
ครับ